เมื่อสุริยงลงหลับกับบรรพตจันทร์ทรงกรดเจอแจ้ง ดังแสงสูน ดารารายรุ่งโรจน์โชติจำรุนเพิ่มเพิ่มพูนแสงสว่าง กลางอำพร เรื่องไรยิบไรยับประดับเพชรเหมือนแก้วเกล็ดเม็ดมณี สีสลอน แสงหลากเหลื่อมแหล่สลับดูสับสนสีสะท้อนกระทบทับ ไรยับไรยิบ ดารารายใครกับเทพเลขาเขียนวกวนเวียนขนกลาย มากลายสิบ เป็นจระเข้ราตากระพริบลอยเลือดลิบเล่นลง อยู่ยังทองนภา แกว่งหางผ่านกลุ่มดาวเข้าควันขวาดเหมือนปีขาดให้รวงพราก จากเวีย ดวงดาวหน่อยลอยกระพริบระยิบตาที่ลอยมาเพลวพราว นั่นคือดาวลูกไก่ สาสีถอนจรช่วงแดงดวงดินบางกลุ่มเห็นอัศจรรย์ เราเรียกดาวคันไทย ใครประดับจับประดิษฐ์คิดแปลกใจเทพองค์ใดอดารา มาเรียงราย ล้วนแต่ศิลปะเทวสถานดาวนับล้านหลากสี มีมากลาย เป็นรูปวาวหัวตกขนกลายขาดจากสายลอยละลอง แล้วแลเมื่อต้องลม โอนูนดาวขันชังตั้งช่วง สองดวงแจว ว่าโนนดาวขันชังตั้งช่วงสองดวงแจวมันเกล็ดแก้วฟังแนม แสมผสม ธรรมชาติประหลาดลำเกินคำชมให้เหมาะสมความวิจิตร พิสดาร ละเอียดอ่อนชอนชดงดงามแงมนุษย์เปรเติมโต ก็ไม่พัน ดวงดาวน้อยลอยฟ้านภาผ่านนานเท้านานยังเจอแจ้ง แสงดวงดาว ไม่หันเฮียนเปลี่ยนพันวันคืนหลวงยังไม่ร่วงจากฟ้า เวียว มนุษย์ดับหลับตายกันไปหลายครั้งคราวอ้อแต่ดวงดาวยังลอยเด่น ไว้อยู่เช่นเดิม อ้ออยู่เช่นเดิมแต่ดวงดาวยังลอยเด่น